กสทช.ก็สรุปผลการดำเนินงานในปี 2557 นะครับ ประสบความสำเร็จในการแจกคูปองดิจิตอลทีวีที่ให้กับคนไทยได้ชมเกือบทั่วประเทศ ส่วนในปี 2558 จะเร่งเปิดประมูลคลื่นความถี่ 4G นายฐากร ตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรคมนาคมและกิจการโทรทัศน์แห่งชาติ หรือกสทช.เปิดเผยว่าในปี 2557 กสทช.ได้ดำเนินการประสบความสำเร็จตามแผนในหลายเรื่อง โดยเฉพาะการแจกคูปองดิจิตอลทีวีที่ประชาชนได้รับชมกันแล้วผ่านทั้งทางแบบกล่องแปลงสัญญาณ ระบบเคเบิลและดาวเทียม ซึ่งในปี 2558 จะแจกให้ครบทั้ง 14 ล้าน1แสนครัวเรือน พร้อมกับเร่งรัดในการติดตามการขยายโครงข่ายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ส่วนด้านโทรคมนาคมปีนี้นะครับจะดำเนินการเปิดประมูลคลื่นความถี่ 1,800 เมกะเฮิรตซ์และ 900 เมกะเฮิรตซ์ เพื่อนำประเทศไทยเข้าสู่การพัฒนาระบบ 4G รองรับความต้องการการใช้งานอินเทอร์เน็ตของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับจะเร่งพัฒนาระบบการลงทะเบียนในการใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi เพื่อแสดงตัวตนและตรวจสอบยืนยันผู้ใช้งานจริง นอกจากนี้ กสทช.นะครับยังเตรียมที่จะนำหมายเลขโทรศัพท์เลขสวยออกมาประมูลเช่นเดียวกับการประมูลทะเบียนรถยนต์เพื่อนำเงินส่งเป็นรายได้แผ่นดินให้รัฐบาลนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศต่อไป